สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกัน ในคลิปที่2เนาะครับของมื้อนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็เช้าๆวันที่ 18ครับพี่น้องเช้าๆวันที่18เดือนสิงหาคมเนาะ ครับผม ก็ มีโอกาสมาถ่ายคลิป ชายหาดน้ำรินเนาะให้พี่น้องเฮาได้ชมกันนะครับ พาพี่น้องเฮาไปชม คลิปที่2เนาะ ในเช้ามื้อนี้เนาะครับเนาะ เชิญได้เลยครับ เนี่ยครับพี่น้องมันสิเป็น ภาพมันสะท้อนเนาะครับพี่น้องภาพมันสะท้อน ครับไปเบิ่งได้เลยครับ ตอนนี้ก็ น้ำเริ่มจะขึ้นมาแล้วครับพี่น้องน้ำจะเริ่มจะขึ้นมาแล้วเนาะ ตอน เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนนั่นอนุน้ำโขงมานี่ ทั้งปลาสนนี่ น้ำจะขึ้นอยู่พี่พี่น้องพี่น้ำจะอยู่หม่องพี่ นี่น้ำอยู่พี่เนาะมันก็เลยงาม แต่อันนี้น้ำมันบกลงไปมันก็เลยเป็นเวิงบางอย่างไรวุเนาะ <laughs> เป็นเวิงวาย นั่นก็คือท่าเรือครับพี่น้องอยู่ซุ่มให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับทุกๆคน ท่าเรือมาบตาพุดครับเรือใหญ่สิเขามาจอดนี่ครับมารับสินค้าเนาะ เพิ่นสิเขามารับสินค้าท่าเรือมาบตาพุดระยองได้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ทางลงไปประมาณ 2-3 โลได้อยู่เนาะ เนี่ยครับผม นะครับ คุณเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ อันนู้นน้องโกงซูมให้เบิ่งนะครับนี่ซูมให้เบิ่ง นะครับซูมให้เบิ่ง ซูมให้เห็นถึงความ ยาวของสะพานครับผมความยาวของสะพาน นะครับ อยู่ ที่หาดน้ำรินนี่ส่วนมากมันจะมี สุนัขหลายพี่น้อง สุนัขจรเนาะเขาเจ้าเอามาปล่อย ด้วยแล้วมันก็เกิดตามธรรมชาติพร้อมพี่น้อง ก็ สงสารเนาะเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งคือกัน เนาะครับพี่น้อง บางเทื่อก็ มันก็มีกฎมีระเบียบเนาะครับ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมันก็ เขียนป้ายติดไว้ว่าห้าม เอาสุนัขมาปล่อยเนาะครับห้ามเอาสุนัขมาปล่อย แต่ว่าคนก็ เอามา <laughs> คนก็เอามาปล่อยพี่น้อง เนาะ ก็ ห้ามคนมันก็ห้ามยากอยู่เนาะเพราะว่า <laughs> เจ้าที่เพิ่นก็บ่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดเนาะครับบ่ได้อยู่ตรงนี้ตลอด สวัสดีพี่น้องทุกๆผู้ทุกคนนะครับเด้อทาง ต่างๆเนาะอนุนน้ำโขงกะ มีเวลา มาแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเห็น ยามมื้อเช้านะครับเนาะแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งยามมื้อเช้า เช้ามื้อนี้ทะเล ล <laughs> งมาเลิกหลาย พี่ <laughs> น้อง มันก็เลยเป็นเบิงบางจังใดเนาะน้ำมันบกลงไปหลาย น้ำมันบกลงไปหลายมันก็เลยเป็นเบิงบางจังใดบ่ล่ะ นะครับ คลื่นทะเลลงไปหลายแล้วน้ำมันก็ขุ่นพี่น้องน้ำมันก็ขุ่น เนาะ มันบ่ใสคือจังคุมื้อ นะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผมทุกคลิปที่อนุนนำโขงส่งลงไปพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ สื่อสาร หม่องที่อนุนนำโขงอยู่เนาะ อนุนำโขงมาทำงานอยู่พี่ โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้วเนาะมาทำมาหากินอยู่พี่เนาะ มีครอบครัวอยู่พี่ครับพี่น้อง เติมบางเพิ่นก็สงสัยอยู่ว่าอนุนน้ำโขงอยู่จังหวัดใดว่าซั่น ก็บอกอยู่นะพี่น้องเนาะอนุนน้ำโขงเนาะครับอยู่จังหวัดหนองคายครับผม เกิดอยู่จังหวัดหนองคายเนาะ ตำบลบ้านฝาง นะครับ อำเภอสะไคจังหวัดหนองคายพี่น้องเนาะครับ กลับมาทำมาหากินอยู่ระยองนี่ก็20 กว่าปีแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ด้วยหน้าที่การงานเฮาก็ได้กลับบ้านโดนโดนกลับเทื่อนึงเนาะครับ ครับดูหลายมันก็ ค่าใช้จ่ายเนาะครับพี่น้องเนาะมันก็คือว่านั่นล่ะทุกผู้ทุกคนก็คนที่เข้าใจอยู่เนาะ นะครับ งามบ่พี่น้องงามบ่ครับผม ทะเลมื้อนี้ รู้สึกว่า <laughs> มันเบิ่งว่างเนาะมันเบิ่งว่างเนาะ ครับผม นี่ คลื่นงามอยู่ครับแต่ว่ามันขุ่น น้ำขุ่น น้ำบ่ใสเหมือนแต่ก่อนซุมื้อ เดี๋ยวมื้อหน้านุ่นคงสิมาถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งอีกเนาะ มื้อนี้มันเป็นจังซี่ก็เบิ่งไปก่อนพี่น้อง ความสวยงามมันก็สิแตกต่างกันเนาะมันแตกต่างกันมันเห็นหาดทราย เนาะครับเห็นหาดทรายหลายนะครับพี่น้องเห็นหาดทรายหลาย ที่อนุนผมให้พี่น้องเข้ามาตรงนี้นี่ก็คือ ทางตะวันตกของหาดน้ำลิ้นครับพี่น้อง เนาะหาดทางตะวันตกของหาดน้ำลิ้นครับ มื้อนั้นที่พาไปเบิ่งเห็นพายุนอยู่หม่องคุณอยู่โขดหินนั่นคือ ทางทิศตะวันออกครับพี่น้องอันนั้นทางทิศตะวันออกเนาะ นะครับ นะครับ อานนท์มังโขงมัก มาเที่ยวทะเลครับพี่น้องมักมาเที่ยวทะเล ทะเลมันเฮ็ดให้เฮา เข้าใจชีวิตหลายขึ้นเฮามานั่งเงียบๆนะครับ มาคนเดียวหรือมากับครอบครัวก็ตามน่ะมันสิมีความสุขนะครับมันสิเฮ็ดให้เฮารู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันก็ บ่แน่นอนจักอย่างพี่น้อง มันคือน้ำทะเลนี่แหละมีขึ้นมีลงนะครับ มีขึ้นมีลง เป็นธรรมชาติของมันเป็นแบบนี้เนาะชีวิตคนเฮาคือกันมีขึ้นมีลง นะครับ เวลา จนก็อย่า ย้านเวลารวยก็อย่าเหลืองนะครับ ชีวิตคนเฮามันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไปตามการกระทำของเจ้าของเนาะบ่แม่นโชควาสนาดอก นะครับโชควาสนามันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำพร้อมพี่น้อง การกระทำของเฮาว่าเฮาสิทำดีหรือทำบ่ดี สุนัขจรพี่น้องเฮาก็บ่รู้ว่าน้องๆเขาเป็นอิหยังมาแด่เนาะ ถ้าเขาเป็นสุนัขจรจัดเขาบ่ได้ฉีดยามันอาจสิ ทำลาย เฮาได้เนาะ เฮาก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเฮาไม่ นี่เขาตื่นกินตามจริงเขาก็บ่อยากทำลายผู้ใดดอก แต่ว่า เพื่อเขาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้อะไร <laughs> น้องหมาแล่นลงมาวันนึงนี่ <laughs> ตกใจ ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับผมที่ เข้ามาเบิ่งคลิปอนุนน้ำโขงเนาะ คลิปนี้กับฝากพี่น้องไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ